เขมรหน้าซีดเลยค่ะ เกาหลีดึงพันธมิตร 8 ชาติอัดน่วมต้องปราบสแกมเมอร์ให้หมด งานนี้ตำรวจอินเตอร์โพลพร้อมช่วยทำงานแบบเรียลไทม์ เรียกได้ว่าลงมือทำอย่างรวดเร็วทันทีกับการปราบสแกมเมอร์เขมร โดยมีรายงานว่าประธานาธิบดีอีแจมยองเตรียมหารือกับฮุนมาเนตที่มาเลเซียเพื่อถกปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งนอกจากที่ผู้นำเกาหลีใต้จะร่วมหารือในเวทีอาเซียนบวก3นั่นก็คือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและจีนแล้วเขายังมีกำหนดการพบกับนายกฮุนมาเนตของกัมพูชาในการหารือนอกรอบที่จะมีขึ้นในวันจันทร์เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างสองประเทศและปัญหาที่ยังคงค้างอยู่รวมถึงอาชญากรรมหลอกลวงทางออนไลน์ทางนี้เกาหลีใต้กำลังเดินหน้ากดดันกัมพูชาในการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์หลังพบนักศึกษาชาวเกาหลีใต้เสียชีวิตใกล้กับศูนย์สแกมเมอร์โดยหน่วยข่าวกรองแห่งชาติของเกาหลีใต้หรือ NIS ประเมินว่ามีชาวเกาหลีใต้ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาส่วนสถานทูตเกาหลีใต้ประจำกรุงพนมเปญเปิดเผยว่าพบรายงานที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา การเผชิญหน้าระหว่างเกาหลีใต้กับเขมรจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่น่าจับตาค่ะว่าเขมรจะยอมรับปัญหาและจัดการประเทศตัวเองหรือไม่ยิ่งไปพูดคุยกันบนเวทีระดับโลกยิ่งตอกย้ำว่าปัญหานี้กำลังลุกลามไปทั่วโลกหากวันนี้ไม่หยุดกัมพูชาวันหน้าทุกๆประเทศจะต้องตกเป็นเหยื่อสแกมเมอร์ ด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเกาหลีใต้ค่ะได้แถลงเกี่ยวกับการจัดตั้งความร่วมมือสอบสวนระหว่างประเทศเพื่อกวาดล้างอาชญากรรมหลอกลวงโดยมีผู้แทนจาก8ประเทศได้แก่กัมพูชาลาวสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ไทยสหรัฐอเมริกาสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และกาตาร์เข้าร่วมตลอดจนเจ้าหน้าที่จากองค์การตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลและอาเซียนนาโพหน่วยตำรวจของอาเซียนพันธมิตร 8 ประเทศจะถือเป็นแพลตฟอร์มความร่วมมือระหว่างกันอย่างเป็นทางการภายใต้ชื่อ Breaking Chain หรือทลายโซ่ตรวนมุ่งกวาดล้างอาชญากรรมหลอกลวงข้ามชาติที่เพิ่มสูงขึ้นเช่นการหลอกลวงทางโทรศัพท์หลอกลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลและ romance scam โดยประสานปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายข้ามพรมแดนขยายการแบ่งปันข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับที่พิกัดสร้างอาชญากรรมร่วมมือการสอบสวนและสร้างระบบตอบสนองแบบเรียลไทม์การประชุมหารือเรื่องปฏิบัติการร่วมซึ่งจะจัดขึ้นที่กรุงโซลในเดือนพฤศจิกายนค่ะตำรวจเกาหลีใต้เคยจัดตั้งความร่วมมือระหว่างประเทศแบบเดียวกันเพื่อกวาดล้างการหลอกลวงทางโทรศัพท์หรือ Voice Phishing มาแล้วครั้งหนึ่งภายใต้ปฏิบัติการแฮชิเมื่อปีที่แล้วโดยประสานงานกับจีนผ่านทางอินเตอร์โพลและสามารถทลายเครือข่ายที่หลอกลวงเหยื่อกว่า 1,900 รายก่อความเสียหาย 1.5 ล้านล้านวอนหรือว่ากว่า 32,000 ล้านบาทอินเตอร์โพลระบุว่าปฏิบัติการดังกล่าวหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายจาก 40 ประเทศเข้ามามีส่วนร่วมสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยในคดีอาชญากรรมทางการเงินกว่า 5,500 รายทั่วโลกและยึดเงินทุนผิดกฎหมายได้กว่า 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนความเคลื่อนไหวฝั่งไทยค่ะที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากการปราบแก๊งสแกมเมอร์ตึกเคเคปาร์คที่เมียวดีที่มีต่างชาติเป็นคนร่วมขบวนการหนีเข้ามาฝั่งไทยจำนวนมากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลลิตาหานวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดเผยว่าปัญหาชายแดนไทยด้านแม่สอดเมียวดีซึ่งเหยื่อและเหล่าสแกมเมอร์นับพันที่หนีจากเคเคปาร์คเข้ามาฝั่งไทยหากไม่เปลี่ยนวิธีคิดทั้งระบบการแก้ไขก็จะเป็นเพียงการปะทุไปเรื่อยๆโดยปัญหามีอยู่ที่3จุดใหญ่ค่ะคือ 1 หน่วยงานความมั่นคงทำงานไม่สอดคล้องกันทั้งๆที่บางหน่วยทำงานจริงแต่บางหน่วยงานปล่อยปละเพราะถ้าปราบแก๊งสแกมเมอร์จริงให้ถึงแก่นก็จะไปขัดผลประโยชน์ของคนเหล่านี้และส่งผลกระทบถึง KPI 2 หน่วยงานราชการแบบไทยๆมองทุกอย่างเป็นเส้นตรงยกตัวอย่างเมื่อมีการนำเข้าสตาร์ลิงก์ไปฝั่งเมียวดีศุลกากรพบสตาร์ลิงก์เป็น10เป็นร้อยแต่ก็ปล่อยผ่านเพราะถือเป็นสินค้าข้ามแดนในเมื่อต้นทางเขายืนยันว่าเป็นสินค้าข้ามแดนแล้วก็ไม่มีสิทธิ์จะหยุดยั้งไม่ให้ข้ามฝั่งไปพม่า 3 เมื่อมีคนที่จะไปทำงานฝั่งเมียวดีผ่านตรวจคนเข้าเมืองนับตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิโดยมีพาสปอร์ตถูกกฎหมาย mindset ของเจ้าหน้าที่รัฐคือจะไปทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ทำความผิดจะจับได้ก็ต่อเมื่อเห็นเขาข้ามแม่น้ำเมยกลับเข้ามาฝั่งไทยแม้เขาจะลงเรือหรือว่ายน้ำข้ามไปเมียวดีก็ไม่มีความผิดเพราะมีพาสปอร์ตมีวีซ่าถูกต้องและระยะหลังเมื่อมีมาตรการเพิ่มขึ้นก็มีแนวทางป้องปรามติดป้ายหรือคัดกรองตามด่านก่อนเข้าแม่สอดทำให้มีคนแอฟริกันคนจีนจำนวนหนึ่งไม่ต้องไปทำงานฝั่งเมียวดีดังนั้นรัฐบาลต้องหามาตรการจัดการอย่างเข้มข้นรับมือฉากละครปราบสแกม
ค่ะ